แต่ และแล้วในที่สุดฉันก็เจอหนึ่งนาง เจอแล้วก็เด็ดสิคะ โอ้โห น่ารักมากเลย ตามุตามิ สวยจังเลย <laughs> เจอแล้วเห็ดผึ้งหวาน <laughs> มาแล้วจ้า เจอแล้วดอกที่สองที่สามที่สี่นู่น อันนี้เห็ดปวกเราไม่เอา อันนี้เห็ดผึ้งแม่มดหนึ่ง แล้วก็ อีกสองแต่ว่ามันอีกดอกหนึ่งมันเถา นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้โห ไอ้นี่อย่างใหญ่เลยป้าดพี่น้องเอ๋ยเสียดายนี้ ไม่ทันไอ้ทากให้ทากแล้วไม่เยี่ยมทาก โอ้โห อันนี้เห็ดผึ้งแม่มด สวยงามดู ไม่มีทากเลย เลิศ นี่จ้ะ เห็ดดำกินได้ อันนี้รอยหักไปแล้วนี่ แต่เราไม่กินนะปล่อยให้เขาอยู่เนี่ย ไม่ไปหักเขาละ เห็ดดำ